โอเคไหมครับ เปิดไมค์ยังอ่ะพี่นัท โอเคไหมครับถ้าโอเคไปเลยนะครับโอเคเซนซีรีส์ยูริฮะเรื่องแรกน่าจะเรื่องแรกในไทยด้วยทำไมไอเดียยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
โอเคครับ ครับ จริงๆเราเราจะได้เห็นแบบเออซีรีส์เป็น girl love ครับอาจจะเห็นกันมาบ้างแล้วเป็นภาพยนตร์เองหรือว่าอาจจะเห็นเป็นปะปายอาจจะเป็นเป็นคู่ที่แบบไม่ใช่รายเรื่องหลักเนาะแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นแบบว่าซีรีส์ girl love ครับเรื่องแรกเลยที่มีหลายเส้นเรื่องหลักเลยนะครับผมเป็นเรียกว่าเป็น girl love girl love ก็คือคืออะไรก็คือแบบว่าน้องๆสองคนนี้แหละครับก็คือความรักระหว่างผู้หญิงสองคน ประมาณนั้นครับผมซึ่งเราก็เล็งเห็นว่าเราอยากคือเรื่องนี้ครับไม่ได้อยากนำเสนอแค่เพียงในเรื่องของ girl love อย่างเดียวแต่ว่าเราจะนำเสนอทั้งเรื่อง girl love เองเรื่องของชนชั้นเองเรื่องของ gap ช่องว่างตามชื่อเลยครับ GAPtheseries ก็คือช่องว่างทางชนชั้นต่างๆก็จะบอกกันแล้วแหละตัวละครเขาเป็นหม่อมตัวละครเนี่ยเขาเป็นแบบว่าเหมือนน้องฝึกงานมาใหม่อะไรอย่างงี้ที่แบบต้องฝ่าฟันในเรื่องความรักกันรวมถึงตัวละครอื่นๆที่มาสร้างสีสันทั้งกลิ่นไอของความเป็นออฟฟิศเองของความคือด้วยความว่าเราเราไปหลายเรื่องผมก็จะใส่ความกลิ่นไอความเป็นวังเข้ามาด้วยเพราะเราเราเล่นหนังเกี่ยวกับวังอยู่ความเป็นวังความเป็นแบบว่าออฟฟิศต่างๆที่เราเราทำงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็จะได้เห็นหลายๆกลิ่นไอทั้งกว่าสีเทาเองจะมาเป็นสีชมพูในเรื่องราวต่างๆเอง
น่าสนใจยังไงฮะกับความเป็นยูริกับเรื่องนี้เองด้วย
เออ ผมรู้สึกว่าเออใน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 เรื่องเนี้ยครับเราเราเราใส่แบบว่ากิมมิคหลายๆอย่างอย่างที่บอกว่ามันเป็นมันเป็นอยากให้ทุกคนแบบเชียร์ในความสู้ของตัวละครเพราะผมรู้สึกว่าทุกตัวละครเขาจะมี goal ของเขาที่อย่างอย่างตัวละครของแบบว่าม่อนเองก็อยากที่จะให้สามยอมรับในทั้งการทำงานเองในทั้งในเรื่องของความรักเองหรือว่า goal ของตัวหม่อมเองหม่อมสามเองเขาก็อยากจะให้แบบเออ goal ในเรื่องของการทำงานของเขาหรือความรักของเกี่ยวกับแบบครอบครัวของเขาประมาณนั้นครับ
ฟิล์มกับเบกกี้ล่ะครับเป็นยังไงบ้างลูกการทำงานกับซีรีส์เรื่องนี้เองแล้วคู่กันด้วย
โอ้เรา
อืม เป็นที่มาของคำว่าฮอตมากจนไมค์เด้ง
<laughs> มันกระเด็น
นะครับโอเค
โอเค
ค่ะก็จริงๆเราทำงานด้วยกัน
อืม
ก็สบายอยู่แล้วแหละแต่
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราทำกันบ้านกับเรื่องนี้เยอะมากๆอย่างที่บอกค่ะเพราะว่าคือตัวตัวของตัวละครมันค่อนข้างโตกว่าตัวเองด้วยแล้วก็
ต้องปรับอะไรเยอะ
มันค่อนข้าง ใช่ค่ะปรับเอ่อบุคลิกภาพการพูดด้วยอะไรด้วยแบบ ค่อนข้างที่จะอย่างอย่างตัวฟรีนเองก็คือแทบจะไม่ได้เป็นตัวเองในตัวละครเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องทำการบ้านหนักมากขึ้น
อ่ะฮะ ถ้าเป็นของเบคก็ก็คล้ายตัวเองแหละแต่แค่ต้องเพิ่มความโตขึ้นไปอ่ะเมื่อไหร่ที่จะหลุดเป็นอาจจะวัยเราเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็จะก็จะมีเสียงครูเองอย่าเด็ก <laughs> อะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะประมาณนั้น
มันเป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้เองพอด้วยความมันไม่มีแนวยูริให้ดูศึกษาต้นแบบมาก่อนเนาะแต่การทำงานมันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ จริงๆเราเล่นตามบีผู้กำกับเลยค่ะใช่ว่าผู้กำกับต้องการเออให้ออกมาเป็น
ค่ะ ในซีนนี้อยากได้ยัง
ใช่คือ goal ในซีนคืออะไรไปถึงได้ไหมไปถึงก็ต้องทำให้ไปถึง goal ในซีนนั้นๆให้ได้ว่าโอเคซีนนี้ต้องการการ นิ่งนะสุขุมนะแต่อยู่ต้องดุนะอยู่ต้องยิ้มโดยที่
ไม่ได้ยิ้ม <chuckles> เออใช่
ไม่ได้ยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเราก็ต้องรับบีบพ่วงกับให้ได้ว่าในซีนต้องการอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นเล่นกันในซีนให้ได้ให้ผ่านพ้นไปค่ะใช่
ด้วยความใหม่ด้วยไปทำการบ้านกันยังไงบ้างจะได้แบบเพิ่มความสนิทสนมกันหรือแบบปรึกษาพี่เซนบ้างไหมยังไงบ้างไหม
เรื่องถ้าเป็นเรื่องสนิทเหรอคะถ้าสนิทก็
หมายถึงว่าทำทำการบ้านยังไงบ้างในการเล่นเรื่องนี้ใช่ครับอืม
อ๋อทำการบ้านเนาะ การบ้านก็อ่านบทเยอะๆแล้วก็วิเคราะห์บท
ใช่จริงๆ
อืม
จริงๆเราเรานอกจากจากอ่านบทแล้วอ่ะฟินฟินจะจะละอยากให้มันละเอียดมากๆโดยที่แบบว่านั่งขีดว่าเออบทคำพูดเนี้ยควรใช้น้ำเสียงแบบไหนใช้สายตาแบบไหนแบบแล้วก็ค่อยไปเอาบีฟจากผู้กำกับอีกทีหนึ่งค่ะว่าโอเคเราอ่านมาทำความเข้าใจมาแบบนี้ผู้กำกับต้องการแบบไหนถ้าสมมติว่าเราอ่านมาร้อยผู้กำกับต้องการร้อยห้าสิบก็ต้องเล่นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ่าฮะ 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 อันนี้ที่ที่เจอก็คือเหมือนของม่อนนะก็คือจะพูดพูดเยอะมีความเพ้ออะไรอย่างนี้ม่อนนะคะแล้วก็อยากให้ภาษาไทยที่พูดออกมาอยากให้ฟังรู้เรื่องก็เลยอันนี้ก็เคยปรึกษาพี่เซนเหมือนกัน
ครับ อืม
ว่าทำยังไงดีให้อ่ะภาษาไทยเราชัดขึ้นพี่เซนก็บอกว่าลองไปคุยกับใครก็ได้คุณแม่ก็ได้คุณพ่อก็ได้
อืม อืม นอกภาษาไทยเนาะ
ใช่เออไม่ใช่คุณพ่อ <chuckles> คุณแม่ละกันใช่แบบไปเล่านิทานอะไรอย่างนี้
ใช่ อืม
อ่า
แต่ไม่มีใครฟังหนูหนูคุยกับบอลบอล
โอเค คือโจทย์วันนั้นก็คือเอาไปคุยกับน้องบอลบอลต้องบอกก่อนบอลบอลนี่คือเรียกว่าเป็นนักแสดงรับเชิญครับ
คุยกับมัน เรา
น้องหมาของน้องนั่นเอง
ใช
น่า
เฮ้ยอันนี้
่
รักเก่งเก่งมากเก่งมาก
นักแสดง เขาเล่นเก่งมากเลยนะให้วิ่งก็วิ่งให้นอนก็นอนให้กินก็กิน
ใช่
ชอบมาก
ขอบคุณแทนบอลบอล
ใช่
<laughs> ประมาณนั้น
แล้วเมื่อกี้ มีปรึกษาอะไรพี่ฟิล์มบ้างไหมฮะ
เออเราคุยกันเยอะมากค่ะ
เรื่องภาษาภาษาเรื่องอะไรเออเป็นยังไงบ้าง
อืม
คุยกันแทบจะแบบทุกทุกซีนทุกคิวที่ถ่ายว่าแบบ
ใช่ใช่
โอเคแบบเราต้องเล่นอารมณ์ประมาณไหนฟินจะฟินจะสอนน้องตลอดว่าแบบเบคเอาเอาขึ้นอีกไปได้อีกทำได้แต่ว่าถ้าอันไหนฟินรู้สึกว่าโอเคน้องเก่งแล้วน้องโอเคแล้วแล้วเราก็จะชมน้องตลอดว่าแบบ
ประมาณไหน อืมอืมอืม อืม
โอเค you เก่งแล้ว you พอแล้วอะไรเงี้ยใช่ประมาณนั้น แต่ถ้าถ้าสมมติว่าการคุยกันหลังบ้านอ่ะเราจะมีแบบเวิร์กช็อปกันบ้างอยู่แล้วในบางซีนถ้าสมมติว่าเรียกมาเวิร์กช็อปได้เราก็จะเล่นซีนนั้นก่อนบ้างใช่ค่ะ
มีฉากไหนสนุกแบบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มเปรยๆนิดนึงได้ไหมฮะใกล้จะ on แล้ว
ซีนไหน
สนสนุกหมดเลยอ่ะแบบถ้าส่วนตัวอย่างหนูอ่ะหนูก็จะมีทั้งเอ่อทั้งในออฟฟิศแล้วก็ทั้งแก๊งเพื่อนๆที่มาคอยสร้างสีสันส่วนใหญ่น้องจะอยู่ในออฟฟิศเยอะมากๆใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ใช่ ออฟฟิศสนุกมากจะแบบ
ใช่เป็นไงบ้างออฟฟิศ
จอยตลกตลกเป็นสิ่งที่ตลกขำแน่นอน
ออฟฟิศตลกมาตลกดูหน้าพี่แอมแปร์ผมก่อนครับ
ที่ที่
<laughs> นั่นนั่นไง
เห็นไหม
อ่าฝากด้วยนะคะ
พี่แอมแปร์ผมการันตีความตลกอยู่แล้วทุกเรื่อง
ใช่ตลกมาก
ใช่พี่อมชม
อ่
ใช่
ด้วย
าใช
ใช่แล้วก็แก๊งเพื่อนคุณสามแก๊งตัวเอง
่ อ่าแกส่วนใหญ่ที่จะอยู่กับแก๊งเพื่อนคุณสามก็คือกั้นขำตลอดในซีนแบบ
อืม
character คือไหลสั่นเลยขำไม่ได้
อืม
ใช่ค่ะ ประมาณนั้น แต่ว่าอยู่ออฟฟิศก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ เพราะว่าจะขึมอย่างเดียวไง ก็เลยไม่รู้ว่าเขาขำอะไรกันนะ
ใช่
ประมาณนั้น
พี่เซนล่ะฮะเป็นยังไงบ้างตอนแรกใกล้จะ on แล้วตอนแรกมันสนุกเข้มข้นขนาดไหนเออ
ดูยัง
สนุกครับสนุกครับดูแล้วดูแล้วคือ
ดูแล้วเหรอโอเค
อี พี อี พี แรกครับก็ มันก็จะเป็นเป็นเรื่องเรื่องราวอยากให้ทุกคนดูแบบว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นแหละอยากให้ทุกคนมาลุ้นกันว่าจุดเริ่มต้นที่เขาได้เจอกันเขา spark กันเขาจอยกันหรือตัวละครอื่นที่มันมีเคมีการที่แบบว่าเฮ้ยพอตัวละครมันอยู่ด้วยกันมันมีความเป็นครอบครัวเกิดขึ้น ครอบครัวในออฟฟิศเอง หรือการที่แบบมุกนี่แหละครับผมก็ตอนผมผมดูตัดกันผมก็เอ้ยมุกนี้มันไม่มีในบทนะมันงอกขึ้นมาเยอะเหมือนกัน อะไรเงี้ยครับคือ
ใช่ใช่
คือเรามีมี surprise scene เยอะมากก็เลยอยากให้ทุกคนแบบเออไปติดตามกันความแบบหลายๆคนอ่านนิยายมาก่อนแล้วผมบอกเลยครับมันเป็นนิยายที่ขยายขึ้นใหญ่มากนะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ
ครูเอค่ะ
เรื่องนี้คาดหวังยังไงพี่เซนกับน้องๆเองนักแสดงเพราะขนาดเมื่อกี้ไลฟ์ก็ดู
ครับ
มีคนดูเนาะสองแสนเนาะจากจีนแล้วก็รวมไปถึงเห็นบอกว่าถ้าดีอาจจะมีภาคต่อมีเป็นอาจจะเป็นภาพยนตร์นู่นนี่นั่นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ครับ คือข้อหนึ่งโจทย์หลักเลยครับผมอย่างที่บอกว่าก่อนที่ทำค่าย Idol Fact เราอยากให้แบบน้องๆหลายๆคนที่มีโอกาสได้มาร่วมงานกันอยากให้น้องๆได้เดินตามความฝันข้อหนึ่งคือจริงๆภาพเมื่อกี้ที่เห็นน้องๆอยู่บนเวทีกันหลายๆคนบนเวทีตรงนี้เรารู้สึกเรามีความสุขนะเราได้เห็นความฝันหลายๆคนได้มีโอกาสได้เกิดขึ้นบางคนอาจจะยังไม่สำเร็จอาจจะเป็นเริ่มต้นอะไรเงี้ยหรือว่าบางคนเริ่มสำเร็จแล้วเราก็รู้สึกว่าเราดีใจข้อหนึ่งเลยคือความฝันของน้องที่น้องๆทำสำเร็จไปอีกก้าวหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันเราก็เราก็แบบว่าอยากจะให้แบบการผลักดันในเรื่องของ Girl Love เหมือนกันอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันมันเป็นเรื่องแรกแล้วเราก็เชื่อว่าพอมันเกิดเรื่องแรกแล้วมันมีการจุดเริ่มต้นแล้วมันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณนั้นครับ
เซนสุดท้ายนิดนึงฮะอยากความตั้งใจของเรื่องเลยเห็นเมื่อกี้บอกว่าอยากจะผลักดันเรื่อง แอล จี บี ที
ครับ
ยังไงบ้างฮะ
อย่างที่บอกครับอยากให้ดูครับเรื่องราวเรื่องราวความรักของในทฤษฎีสีชมพูนี้เพราะว่าในความรักของของที่มันเกิดขึ้นนะอย่างที่บอกตามตามชื่อบอกอยู่แล้วว่าความเทาๆที่ทุกคนพูดแล้วแหละว่ากว่ามันจะเทาแล้วกว่ามันจะเป็นสีชมพูเองในเรื่องของความรักหรือความรักที่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าในความรักเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะเป็นชนชั้นอะไรก็แล้วแต่ขอแค่รักแค่นั้นมันก็เกิดแบบความสีชมพูนี้เกิดขึ้นในสีเทาได้แล้ว
อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขก็
ใช่ครับเลยอยากให้ทุกคนติดตามความสีชมพูเนี่ยในซีรีส์เรื่องนี้กันนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยก็ GAPtheseries ทฤษฎีสีชมพูนะครับผมในเวลาเอ่อห้าทุ่มทุกวันศุกร์นะครับผมเริ่มต้นเอ้ยทุกวันเสาร์โทษครับ
วันเสาร์ค่ะ
<laughs> T-Pop Stage Show เลย <laughs> โทษโทษโทษ
วันเสาร์
ห้าสี่สามสองโอเค
ตื่นเช้าไง เออ
ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมทุกวันเสาร์เนาะนะครับผมเวลาห้าทุ่มนะครับผมก็รับรองว่าได้ดูกันเต็มๆวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้แล้ว
อ่า เย่
นะครับ
โอเคเดี๋ยวพี่เจนต้อง move ต่อนะพี่เจนต้อง
ใช่ครับ
move ต่อ
เชิญทุกคนต่อนะครับไปแล้วครับวิ่งครับ
ขอบคุณนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับได้ครับ
เอาบ๊ายบาย ค่ะ
ได้ครับโอเค